สวัสดีครับ นี้ทีมงาน Huami Solarcell มาติดตั้งปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่บ้านดงต้อง ตำบลโพนสูง อำเภอสว่างแดนดินครับ นี่ดูน้ำกันนะครับ
ยังได้กินแต่เวทเนาะ
ออกเต็มท่อดีนะครับ เวลา บ่ายสองกว่าๆครับ
ไม่ดีเท่าไหร่
แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ใช้แผงโมโน สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามแผง ครับ เทปูน พื้นอย่างดีครับ เหล็ก อย่างหนา สองคูณสองมิล ตั้งกล่อง control นี่นะครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อหจก.Huami Solarcell ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ